เรื่องของจีนกันนะคะแต่ว่าเป็นประเด็นเรื่องหนี้สินที่หลายคนตั้งคำถามนะคะว่าเขาจะจัดการได้ดีมากน้อยแค่ไหนท่ามกลางการเติบโตของเศรษฐกิจที่ยังต้องพึ่งการกระตุ้นจากภาครัฐนะคะล่าสุด CNBC ค่ะไปรวบรวมความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็พบว่าตอนนี้เศรษฐกิจของจีนนะคะที่ปีที่แล้วเองก็เป็นประเทศเดียวในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วที่สามารถขยับ GDP ให้ขึ้นไปในแดนบวกได้ปีนี้เองก็มีแนวโน้มบวกต่อจริงนะคะแต่ยังมีความเปราะบางบางอย่างซ่อนอยู่หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของภาระหนี้มหาศาลนะคะซึ่งตอนนี้นะคะระดับหนี้ของจีนเนี่ยขึ้นไปสูงเกือบ4เท่าของ GDP เรียบร้อยแล้วนะคะในรอบ18เดือนที่ผ่านมารวมถึงมีรายงานการผิดนัดชำระหนี้ของตราสารหนี้บรรดาบริษัทเอกชนในจีนเพิ่มมากขึ้นด้วยนักวิเคราะห์บอกนะคะว่าการเติบโตที่ชะลอลงนี้ก็ทำให้รัฐบาลจีนเนี่ยจำเป็นต้องเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ปริมาณหนี้มหาศาลก็ทำให้ไม่สามารถทำได้อย่างคล่องตัวมากนักนะคะต้องเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยความระมัดระวังเพราะว่าถ้ากระตุ้นไม่เต็มที่เศรษฐกิจก็ไม่ฟื้นตัวแต่ถ้ากระตุ้นด้วยการจัดหนี้มากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียหายในระยะยาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะถ้าเราไปดูนะคะเรื่องของการสร้างสมดุลระหว่างการควบคุมอำนาจการบริหารกับการปล่อยให้กลไกตลาดได้ทำงานเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังจับตาค่ะเพราะว่าถ้าจีนเนี่ยไม่เข้าไปอุ้มรัฐวิสาหกิจหรือธุรกิจที่ไม่สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของตราสารหนี้ของจีนมีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็ดึงดูดนักลงทุนมากขึ้นนะคะคือก่อนหน้านี้เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะจีนเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนบริษัทแล้วก็ธุรกิจภายใต้การกำกับดูแลของตนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจนะคะ ทำให้ทุกครั้งเลยที่บรรดารัฐวิสาหกิจเหล่านี้ไปต่อไม่ไหวนะคะก็สามารถออก ตราสารหนี้นะคะหรือว่าบรรดาตั๋วเงินคลังได้อย่างค่อนข้างสบายใจนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็หวังนะคะว่าจะระดมทุนเข้ามาเพื่อจะ funding แล้วก็ให้องค์กรเหล่านั้นโตต่อไปได้แต่ว่าเมื่อออกบอนด์ต่างๆเหล่านั้นออกไปมันก็เท่ากับภาระหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นเพราะอย่าลืมว่านั่นก็คือการกู้เงินไม่ว่าจะกู้กับบุคคลธรรมดาหรือว่ากับสถาบันการเงินหรือภาคเอกชนก็ตามนะคะซึ่งหลายครั้งบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่ารอดพ้นจากวิกฤตได้จากความช่วยเหลือจากภาครัฐค่ะโดย Fitch Rating ประเมินนะคะว่าเฉพาะครึ่งแรกของปีนี้การผิดนัดชำระหนี้ของจีนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง 62,590 ล้านหยวนนะคะกว่า 62,000 ล้านหยวนซึ่งถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้ที่มากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2014 และเกินครึ่งหนึ่งก็เป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจของจีนนะคะหรือคิดเป็น 5,650 ล้านหยวนด้วยกัน นักเศรษฐศาสตร์ก็เลยบอกว่าต้องจับตา 3 สัญญาณเลยแหละสำหรับการเปลี่ยนแปลงของจีนนับจากนี้ไป 1 คือการผิดนัดชำระหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าจีนเองเนี่ยมีตราสารหนี้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการก่อสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานค่อนข้างมาก แต่บริษัทเหล่านี้อาจจะเป็นซอมบี้ก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นบริษัทที่จริงๆแล้วเนี่ยตายไปแล้วก็คือไม่สามารถที่จะสร้างรายได้หรือว่าทำกำไรได้ด้วยตัวเอง แต่อยู่ได้ด้วยการกู้ยืมเงินและเงินอุดหนุนจากภาครัฐให้มีชีวิตรอดเท่านั้นนะคะ ซึ่งโนมูระบอกว่า LGFV นี้นะคะ หรือว่า Local Government Financing Vehicle นี้เนี่ยก็จะกลายเป็นจุดสนใจหลักของจีนนะคะ เพราะว่าถ้าพันธบัตรและตราสารหนี้ที่ออกโดยส่วนนี้ที่เพิ่มขึ้นมากว่า 1.9 ล้านล้านหยวนนะคะ จากปีที่แล้วแค่ 0.6 ล้านล้านหยวนเนี่ยมีปัญหาก็อาจจะส่งผลกระทบ แล้วก็สร้างความเสียหายกับเศรษฐกิจจีนให้โตได้อย่างไม่ยั่งยืนนัก ส่วนสัญญาณที่ 2 ค่ะ ก็คือการแก้ปัญหาผิดนัดชำระหนี้ของบริษัทที่ชื่อว่าหัวหลง Asset Management นะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์จาก Bank of America ค่ะ ประเมินว่าบริษัทการบริหารจัดการหนี้ใหญ่ที่สุดของจีนแห่งนี้เนี่ย ตอนนี้กำลังเผชิญกับการผิดพลาดในการลงทุนนะคะ แล้วก็มีคดีทุจริตที่เกี่ยวข้องกับอดีตประธานบริษัทด้วย ซึ่งเพิ่งจะถูกตัดสินประหารชีวิตไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แนวทางในการจัดการกับหัวหลงเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ทั่วโลกจับตาโดยเฉพาะซีกฝั่งของอเมริกันนะคะ เนื่องจากเขามองว่ามันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่บรรดาบริษัท Asset Management อื่นนะคะ ที่อาจจะมีผลคล้ายกันก็คือบริหารจัดการได้ไม่ดีพอ แล้วก็มีการทุจริตเกิดขึ้นนั้น ว่าจะถูกอุ้มชูโดยรัฐบาลจีนหรือจะถูกปล่อยไป ซึ่งก็จะมี 2 ประเด็นด้วยกันนะคะ ถ้าอุ้มชูเนี่ยก็แปลว่าอาจจะทำให้ธุรกิจไปต่อได้จริง แต่ว่าก็อาจจะทำให้ไม่ยั่งยืนนักนะคะ แล้วก็บางบริษัทที่ไม่ได้มีผลประกอบการที่ดีจริง หรือแม้แต่มีการทุจริตเนี่ยได้ใจ แต่ครั้นถ้าจะตัดเนื้อร้ายออกนะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้บริษัทอื่นๆตามมาเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยชางเว่ยเหลียงนะคะ นักกลยุทธ์ของทาง DBS สิงคโปร์บอกจริงๆแล้วเนี่ยจีนเนี่ยมีเงินพอแหละที่จะช่วยหัวหลงนะคะ แต่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการแทรกแซงเพื่อพยุงภาพลักษณ์ของตลาดกับเรื่องของการปล่อยให้เผชิญกับการขาดทุนและล้มไป เพื่อสร้างภาพลักษณ์ด้านวินัยของการจัดการจากรัฐบาลหรือไม่ น้ำหนักส่วนไหนจะมากกว่ากัน ก็ต้องรอจับตาการบริหารจีนกับหัวหลงนั่นเองนะคะ ส่วนประเด็นสุดท้ายค่ะก็คือธนาคารท้องถิ่นนะคะ โดยเฉพาะบรรดาพื้นที่ที่ไม่มีไดนามิกหรือว่าไม่มีการเคลื่อนไหวทางกิจกรรมเศรษฐกิจเท่าไหร่นักนะคะ ซึ่ง S&P Global Rating พบนะคะว่าตอนนี้มีพื้นที่ทางตอนเหนือแล้วก็ตอน ใต้กลางนะคะหรือว่า South Central ของประเทศเนี่ยแหละที่มีธนาคารเหล่านี้ซึ่งกำลังเผชิญกับหนี้สินเหนือกว่าค่าเฉลี่ยนะคะแล้วรัฐบาลส่วนกลางเองก็ต้องทุ่มเงินนะคะถึง 69,000 ล้านหยวนไปเพื่อจัดการดึงระดับหนี้ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ก็ต้องยอมรับว่าธนาคารท้องถิ่นเหล่านี้ยังมีความอ่อนแอทางการเมืองอยู่พอสมควรเลยนะคะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะหน่วยงานด้านการกำกับดูแลธนาคารและการประกันภัยของจีนเพิ่งเปิดเผยว่าปี 2020 อุตสาหกรรมธนาคารมีสินทรัพย์ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้สูงถึง 3.02 ล้านล้านหยวนด้วยกันซึ่งเป็นปริมาณมหาศาลแล้วก็อาจจะทำให้การเคลื่อนไหวของหุ้นจีนในช่วงนี้เกิดชะงักนะคะก็คือเรื่องของความเสี่ยงเรื่องภาระหนี้สินนั่นเองค่ะ